ตัวเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ตัวเนี้ยที่มันอยู่
ชาล็อตเคยดูอันนี้ไหมเธอเป็นเจ้าหญิงแบบไหน มีผมไหม
ไม่
มีตาวิเศษไหม ไม่มีอะไรเลยจบ
ไม่
ข้างนอกเขาก็ดูวนไป10 รอบ
พี่หมีหายไปไหนอะเห็นแขนพี่ชาแค่นั้นแหละ
ลูกแมวอ้อน
เออได้เห็นมือแค่นั้นแหละ
ไม่มีชาล็อตเป็นของตัวเองกันละสิ
เออ
ขิงปะ
เออ
ไม่มีชาล็อตเป็นของตัวเองกันละสิ
เออ
คือไม่ได้แล้วอ่ะ กินปะกินไตปลาปะ
กินอ่ะ
คุณพี่เดี๋ยวคุณพี่ต่อไปคุณพี่มาอยู่ห้องนี้ตลอดเลยนะ
ทุกคนอยากเห็นนางเอกซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ
พี่ซัน
แตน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  อันนี้คือเขารู้ชื่อหนังแล้วใช่ไหม
แค่อยากบอกรักไง
เออรู้แล้วจบ
หรือเปล่าวะ
เอาดีๆไม่รู้พี่เล่นเรื่องอะไรก่อน
ชื่อหนัง
ตะวันฉาย
โน คู่รักนักบูลลี่
เออ คู่รักนักบูลลี่
หนังเรื่องคู่รักนักบูลลี่
ไม่ชื่อ
เดี๋ยวสองคนเนี้ยชอบบูลลี่
เออ
จิ๋มที่ริมบึง
จุกจิมที่ริม แค่ชื่อนักแสดงก็ไม่กล้า
ได้กลิ่นเลยอ่ะเหมือนฮานามิ
เออพี่เดี๋ยวกาดเขาวิ่งมาถ้าเขาเรากรี๊ดอ่ะ
เขาอยากดูระเบิดเวลา
เออมา ระเบิดเวลามา
ชาล็อตระเบิดเวลาให้ครั้งหนึ่งได้ไหม
เปิดเพลงเหรอ
ละ อย่าเพิ่งไป
อยู่กันก่อน
อยู่ต่อ
นี่เหรอคนนี้เหรอ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
ไปไหน
ใช่
พี่โฟกเกล็ดปลาพี่โฟกหล่นเต็มเลย
ไม่มีใครรับเลยอ่ะ
เออ ชาล็อตมาเร็วมาระเบิดเวลาก่อน
เกล็ดปลาเนี่ย
ใช่ไหม
เธอสวยแต่เธอแปลกคือยังไงอะ
สวยสวยตลก
พี่โฟกมาชามาระเบิดเวลาหนึ่งรอบ
เปิดให้
เตรียมระเบิดเวลา
เปิด
เดี๋ยวแป๊บนึงมันต้องย้อนไปก่อน
มาเข้ามาพี่ชาเข้ามา
ชาล็อตมาเร็วพี่ต่อมา
ไม่เอาไม่เอา
ดู
หนึ่งสองสาม เตรียมบึ่นนะ เดี๋ยวจังหวะบึ่นคือง่ายนะ
เออ
ดีดีเดี๋ยวมันมาอ้าวปิดทำไม
เอาก็มันจบแล้วอะ
ยัง ดิจังหวะต่อไปบึ่นพร้อมกัน
เกิดลงหรือเปล่าคะ
มาแล้วหนึ่งสองสาม บึ่น จบ
แค่นี้เหรอๆแค่นี้เหรอ
เล็ก ถ้าอยากดูบึ่นแรงๆต้องไปดูบึ่นฟ้า
อุ้ยน้ำลายเต็ม ลายเต็มหน้าจอแล้วทุกคน
ฝีดาดลิงบ้าง
เฝ้าแฟนใครอะ
ก็คือดาดลิง
เฝ้าแฟน
ตลกนะ
อย่ามาพูดให้จินได้ป่ะเราไม่ใช่พวกจินนะ
เราไม่ใช่มาคนชงอะไรนะเราไม่ใช่หัวเรือ shipper
จะมาเป็นคู่จิ้นอะไร
เราไม่ใช่กัปตันเรือ
อย่าไป
เก็บชุดเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวพ่อเข้ามาแล้วมันจะดูรก
เก็บชุดเลยเก็บชุดเลย
มาเก็บชุดกันก่อนเร็ว
ไปทำหน้าที่หน่อย
ชุดสีทอง
เราเคลียร์ห้องกันก่อน
หนูจะไปแล้วต้องทำงานแล้ว
เดี๋ยวโดนพ่อดุ
ฉันเหนื่อยละ
หนูต้องทำงานก่อนนะ
ชิปเปอร์
เดี๋ยวจะโดนคสช.ลง
อย่าไปเลยเหรอ
หนูต้องทำงานก่อน
เดี๋ยวเราต้องไปทำงานก่อนนะวันนี้เรายังไม่ได้ทำงานกันเลย
เดี๋ยวคสช.ลงเดี๋ยวโดนเคอร์ฟิว
เพิ่งเข้ามาอยู่ด้วยกันก่อน เต้นสักหนึ่งผลงานเพลงเอาเพลงอะไรดี
หน้าฉากหลังสะพายมาสร้าง
หน้าชัดหลังสะพ้าย
อร่อยมาก
โคตรโคตรโยงเลย
อย่าเรียกว่าสะพ้ายค่ะ
แก
แต่เก็บไว้อะไร
เรียนแกะเชื่อมโยงแบบนี้
กินกับ
อย่าเรียกว่าสะพ้ายค่ะ
ให้เรียกว่าอะไรคะตรงนี้
น้องสะพ้ายค่ะ
หนังเป็ด หนังเป็ดพะโล้
จีนี่มันสะบัดไปเลย
โอ้ยมันฟีแต่พี่แต่ดิ
และที่ห้องพี่มีอาหารกระต่ายด้วยนะ
จริงเหรอ
ห้องพี่ฟ้ามีอาหารกระต่าย
ไฟเล่นกระต่ายตอนไหน
อย่าบอกว่าเป็นคู่จิ้น
อันนี้ของใคร
เขาเรียกว่าคู่จริง
อย่าบอกว่าเรื่องนี้มาจากฉัน
อันนี้ของใคร
เขาเรียกว่าคู่จริงจ้า
ซานอันนี้ของใคร
ของพี่ฟ้าแฟนคลับซื้อมาให้ใหม่ค่ะ
แล้วเนี่ย
อันนั้นของหนูเองพี่ฟ้ายืมไปใส่ อันนั้นคือถุงที่หนูใส่ชุดทองมา
เก็บเร็วเดี๋ยวโดนว่า
ได้เดี๋ยวหนูจะไปแล้วเนี่ยพี่เต่าหนูขออีก3 นาทีได้ไหม
เขาบอกว่า
คิดค่าเวลา
moment จริงไหม
อะไรนะ moment ไหน
คุณเนาะชุดเนี้ยใครเคยใส่วะ
moment เรียนจริงไหม ทุกอย่างจริงไหม real ไหม
ที่ห้องมีหมา
แล้วมีหมาทำไม
แต่มีอาหารกระต่าย
อุ๊ย ที่ห้องมีหมาทำไมถึงมีอาหารกระต่าย
ไม่ใช่นี่หนูตัดใหม่ยังไม่เคยใส่เลยหนูตัดใหม่
ถามจริง
ใช่ค่ะชุดนี้คือตัดใหม่ยังไม่เคยใส่เลย ดูตะเข็บดูทุกอย่างได้ไม่เคยซัก
ที่ห้องมีหมาทำไมมีอาหารกระต่ายอ่ะ
หนูรู้เหมือนใคร
เหมือนใคร
แค่กระโปรงอะเหมือน
ใครอ่ะ
ที่ดาวิกาเคยใส่ ออกงานเป็นดำดำทอง
ก็เป็นแบบ
ดาวิกาเฮเน
จาวิคาร์
เออทำไมเราไม่ใส่ชุดนั้นแต่เราไม่รู้ชุดของใครอะ
กี สิงโตต้องมาแล้วปะ
ชงขนาดนี้ขอร้อง
ไหนเมื่อวานเหรอ เออเออสวย
รออยู่
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูด
ขอสักหนึ่ง moment จุกๆขอสักชงหนึ่ง
เข้มเข้มดิ
moment จุกๆเพียวๆ
ไหนเท inshot หน่อย
จัดการ
เพียวๆเร็วๆ เพียวๆเอาอีกเร็วๆเขาบอก
สวยนะ
ไม่มีเป็นของตัวเองกันละสิ
ลำปางเก็บไว้ดีๆนะ
หนูเก็บทุกอย่างมีหมดแล้วพี่
มีอะไรอ่ะ
ยกเว้นตัวหนู
อยากให้มันเป็น feel ของธรรมชาติ
ใช่เราจะไม่ชงคือทุกอย่างมันคือเรื่องจริง
ลงโทษ
มาเลยเห็นไหม
ไปละ